ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ มาเบิงค่ะ พี่พินสวัสดีค่ะพี่พินเพื่อนเห็ด
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่
หยัง
ะ
พิน
ทำอะไรคะ
ฝาผ่าพื้นไว้ก่อไฟฟันพื้นไว้ก่อ
ควันฟืน
มัน
เอ้า
ไฟ
ฟืนเหรอคะ
มันเป็นอะไรนี่
ไม้ยาง
ไม้ยางไม้ยางแบบไหนที่ว่าเราใช้ยางมันไปขายที่ก้อนสีขาวๆนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรา
แล้วเขาต้องตัดต้นมันทิ้งแล้วเราค่อยเอามาทำบ่อหรือว่าไง
ไม่เราไปเกาะเอา
โอ้เราไปเกาะเอาเพิ่นวะ
ก่อเอายังไงคะ
เขาสุขภาสวยเขาไปเกาะ
เขา ไป เขาเรียกว่าไปแต่งกิ่งมันใช่ไหมก็คือกิ่งมันเล็กๆใช่ไหม
ไม้มันตายแล้ว
อ๋อต้องเอาตัวตายมันบ่
ตัวตาย
จุดเด่นผิด
เพราะว่าเราเอามา
แล้วทำไมไม้อื่นใช้ไม่ได้หรอ
มันได้แต่มันก่อยากตัวนี้เนี่ยแค่เราเอา ซองกาแฟใส่ซองเดียวมันก็แป๊บเดียวมันก็
อ้าวบ่
ใช่แต่ตัวอื่นนั่น กาแฟหมดเป็นกำก็ไม่ ได้กินหรอก
บ่ทำไมมันต่างกันยังไงไม้ธรรมดากับไม้ยาง
ตัวนี้มันเป็นไม้ยางมันมีเชื้อยางอยู่ในนี้อยู่แล้วมันไม่ยากไม่เหมือนกับไม้อื่นไม้อื่นมันไม่มีเชื้อมันก็
จ้ะ อ๋อ บ่
ก่อยากจ้า
โอ้แสดงว่าไม้ที่มันโลนลงมาจากต้นมันที่มันแห้งมันตายแม่นบ่
ใช่ค่ะ
เฮาก็สามารถที่จะเอามาเป็นเชื้อเพลิงได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามีสวนยางอีกใช่ไหมนี่
ของคนอื่นค่ะ
โอ้ยไปลักเอาบ่คะ
ค่ะ
อุ้ยตาย
ไม่หลักจังใด
โอ้ยบ่สัมผัสดอกสิมาเบิ่งในตะกร้าเรา มันควันไหมอ่ะเจ๊
ไม่ มันไม่ควันมันไม่เหม็นมันธรรมดามัน
บ่
หรือเราชินแล้วก็ไม่รู้นะ แต่สำหรับคนอื่นพี่ไม่รู้แต่สำหรับพี่ชินแล้วมันก็ธรรมดานะ เหมือนขี้ยางเขาขนวิ่งรถผ่านคนอื่นเขาว่าเหม็นแต่พี่ว่าหอม
เป็นคนแปลกคนเนาะ
จ้ะแปลกแปลกมาก
วันนั้น
ดูค่ะทุกคน เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะคะเป็นก่อไฟแถวบ้านๆเนาะ
พี่แก่
เอ้ยพินหนูอยากให้เอ้ยพินลองจุดเบิ่ง มันสิติดง่ายบ่นะ
ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาไฟแช็กก่อน
อ่ะ ลองเด้อว่ามันจะติดง่ายเราลองเอาอัน
อันไม่ธรรมดาก็ไม่ย่าง
ก้านธรรมดาเด้อเอ่ยเด้อ แมนค่ะ
ได้โอ้ย
ทุกคนเดี๋ยวจะให้พี่พินเพิ่นลองนะคะไม้อันนี้ไม้อะไรคะ
อันนี้ไม้ยาง
อันนี้ไม้ยางอ่ะ
นั่น
การทำไม้ยางนะคะแป๊บเดียวเอง ติดละลองวางใส่กองขยะเรา
เออมันติดง่ายเนาะ
ค่ะติดง่ายมาก
ตัวนี้ไม่ธรรมดา
อ่ะอันนี้ไม้ธรรมดานะคะทุกคน ขนาดไม้ธรรมดาอันนี้ก็คือแบบว่าแห้งแล้วอะเนาะ
3 ชั่วโมงก็บ่ติด แม่มึงไฟไหมมึง
นี่
นี่
เห็นไหม
เอา
ไม่ได้เลยค่ะทุกคนก็แสดงว่าไม้ยางนี่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่า
ใส่นี่
อันนี้คือเพิ่นเอาไว้ก่อนสมมุติว่าเรามีไม้ยางที่ เรา มันแห้งมันตายเนาะมันร่วงลงมาจากต้นเราก็สามารถที่จะเก็บออกมาเพื่อที่จะไว้ก่อไฟแล้วก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะคะ
ไม้ยาง
ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากมายนอกจากนะคะ มาให้พี่พิน ได้ความรู้ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีไม้ยางแก่นะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำประโยชน์อะไรนะคะก็ให้ มาใส่ประโยชน์ตามนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะ
ติดง่ายมาก
เพิ่นจุดแป๊บเดียวจุดง่ายมากเลยค่ะทุกคน
แต่ต้นนี้เนี่ยเจ้าเอ้ยไม้มือเด้อค่ะเด้อ
เอากอไว้จังไดกับบ่ใหม่แม่นบ่
เมียน
พี่กินไม้ยางอะไร
ก็ ลดต้นทุนได้ด้วยเนาะ
ยางหน้านี่นะ
ยางพารายางพาราที่
เออเป็นต้น
อ๋อบอก
อยู่
ยางพาราน่ะลูก
อ๋อ
ต้นยางพารา นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาก่อไฟเป็นเชื้อเพลิง
ยางพารา
เดี๋ยวเอา
ได้ชั้นดีเลยนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเพียงความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ใน ทรัพยาเราใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเป็นการสาธิตนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะว่าเป็นการสาธิตนะคะ ไม่ใช่เป็นการทำร้ายธรรมชาตินะคะ เพราะว่าในกอง ใบไม้ตรงนี้นะคะ ชาวบ้านก็จะเอาไปรวมๆกัน แล้วก็สามารถที่จะเอามาทำปุ๋ยได้นะคะ อันนี้คือสาธิตให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าการก่อไฟการเผาไฟที่เราใช้กิ่งไม้นะคะ เราใช้กิ่งไม้จากต้นยางมันสามารถที่จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ